อ่ะ เรามาดูค่ะว่าตัดทอนกันได้ไหม อย่างนี้ ห้า กับ สิบสอง ไม่มีอะไรตัดทอนได้ เราก็มาดู สี่สิบสอง กับ สิบสอง ลูก สี่สิบสอง กับ สิบสอง เนี่ยเป็นเลขคู่ ถ้าใครท่องสูตรคูณไม่คล่องใช้แม่สองตัดทอนไปเรื่อยๆนะคะ คนที่คล่องแล้ว อ่ะ ดูนะ แม่หกนะคะ หก สอง สิบสอง ใช่ไหม หกคูณเจ็ดได้ สี่สิบสอง ฉะนั้นเอาแม่หกตัดทอนได้ แม่หกหารนั่นเองนะ ทั้งเศษและส่วนนะคะ หก สอง สิบสอง หกคูณเจ็ดได้ สี่สิบสอง ด้านบนเหลือ ห้าคูณเจ็ดนะคะ ห้าคูณเจ็ด เอาได้ สามสิบห้า ไปเลยได้ไหม ได้เนาะ อ่ะ ห้าคูณเจ็ดได้ สามสิบห้า นะคะ ด้านล่างเหลือส่วนสองนะคะ สามสิบห้า ส่วนสอง มันเป็นเศษเกินลูก เป็นเศษเกิน อ่ะ ครูบอกแล้วนะว่าเราต้องใส่เท่ากับให้ตรงกับตัวส่วนตรงนี้นะคะ เห็นไหม เท่ากับให้ตรงกับตัวส่วนนะ อ่ะ มา เรามาดูนะคะ สามสิบห้า ส่วนสอง เป็นเศษเกิน ทำเป็นจำนวนคละก็เอา สามสิบห้า มาหารด้วยสอง ได้เท่ากับ สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สิบสี่ เศษหนึ่งนะคะ ได้ สิบเจ็ด เศษหนึ่ง สิบเจ็ด เศษหนึ่ง ส่วนสอง อ่า ข้อหนึ่งตอบแล้วนะคะ ได้ สิบเจ็ด เศษหนึ่ง ส่วนสอง เนาะต่อไปข้อที่สองเป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ อ่า วิธีทำ ยี่สิบห้า ส่วนสิบแปด คูณกับ สี่ ส่วนสิบห้า การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนให้เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะ เราก็จับ ยี่สิบห้า คูณ สี่ นะคะ ส่วนยาวๆเป็น สิบแปด คูณ สิบห้า อ่ะ เท่ากับ อ่ะ มาดูนะ ยี่สิบห้า กับ สิบห้า เนี่ย ลงท้ายด้วยห้า ครูเอาแม่ห้าตัดทอนนะคะ แม่ห้าหารนะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สามสิบห้า ได้แล้ว ต่อไปตรงนี้ลูก สี่ กับ สิบแปด แม่สี่หารไม่ได้เนาะ แต่มันเป็นเลขคู่ แม่อะไรลูก แม่สองนะคะ อ่ะ แม่สองนะ สอง สอง สี่ สอง เก้า สิบแปด หมดละนะ ข้างบนก็จะเป็น ห้า คูณ สอง ได้เป็น สิบ ด้านล่างนะคะ เก้า คูณ สาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ได้ สิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะ เศษ สิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด นะ ได้ สิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด นะ อ่ะต่อด้วยข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเป็นจำนวนคละคูณกับจำนวนคละนะอ้าวเรามาดูนะจำนวนคละคูณกับจำนวนคละเราต้องแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะอ่าทางซ้ายและขวาเลยนะอ่าหนึ่งเศษสามส่วนสิบหกแปลงเป็นเศษเกินได้ยังไงลูกหนึ่งเศษสามส่วนสิบหกแปลงเป็นเศษเกินก็ล่าง คูณข้าง บวกบน ส่วนเดิมก็คือส่วนสิบหกอยู่นี้ใช่ไหมคะอ่ะสิบหกคูณหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้าส่วนสิบหกลูกอ่ะฝั่งซ้ายแปลงได้เป็นสิบเก้าส่วนสิบหก คั่นด้วยเครื่องหมายคูณนะคะอ่ะต่อไปฝั่งนี้ค่ะ ล่างคูณข้างบวกบนเหมือนเดิมหนึ่งเศษสิบสามส่วนสิบเก้าก็เท่ากับล่างคูณข้างบวกบนส่วนเดิมนะคะสิบเก้าคูณหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกอีกสิบสามอืมได้สามสิบสองนะคะส่วนสิบเก้าอ่ะฝั่งขวามือก็จะได้สามสิบสองส่วนสิบเก้าอ่าเป็นเศษส่วนคูณเศษส่วนแล้วเราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะสิบเก้าคูณสามสิบสองส่วนด้วยสิบหกคูณสิบเก้าอ้าวมาดูซิอะไรตัดทอนได้นี่อันนี้ก่อนเลยเห็นง่ายๆมันเลขสิบเก้าเหมือนกันลูกเอาแม่สิบเก้าหารเลยค่ะสิบเก้า หนึ่ง สิบเก้า สิบเก้า หนึ่ง สิบเก้าจบแล้วหารต้องหารทั้งเศษและส่วนเห็นไหมตรงนี้ตรงเศษตรงนี้ตรงส่วนนะคะหารทั้งข้างบนข้างล่างเนาะพูดง่ายๆต่อไปเราสังเกตไหมสามสิบสองกับสิบหกเนี่ยเป็นเลขคู่ใครที่คิดง่ายๆเอาแม่สองหารก่อนก็ได้นะคะหารสองไปเรื่อยๆนะบางคนบอกผมเห็นแม่สี่หารได้ก็หารแต่นี่เด็กๆดูสิบหกคูณสองได้สามสิบสองอะลูกคุณครูเอาแม่เยอะที่สุดตัดทอนเลยจะได้ตัดทอนทีเดียวสิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสองนะคะแม่สิบหกตัดทอนเลยนะสิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสองข้างบนก็เหลือหนึ่งคูณสองเป็นสองนะคะด้านล่างลูกด้านล่างหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งแต่เศษส่วนที่มีส่วนเป็นหนึ่งเนี่ยเขาไม่นิยมเขียนแบบนี้นะเขาไม่ตอบสองส่วนหนึ่งนะเขาจะตอบอะไรรู้ไหมลูกตอบเป็นจำนวนนับทันทีก็ตอบสองทันทีเลยนะคะอ่ะข้อนี้ตอบสองค่ะเร็วเกินหนูก็ไปที่ตั้งค่านะลูกแล้วก็ไปคูณแบบช้าๆแต่ถ้าเห็นว่าช้าเกินก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนกันค่ะแล้วไปกอให้มันเร็วๆลูกอ่าอ่ะต่อไปข้อที่สี่จำนวนคละคูณจำนวนคละอีกแล้ววิธีทำนะคะสี่เศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดคูณกับสามเศษหนึ่งส่วนเจ็ดอ่ะแปลงคะเป็นเกินสิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่บวกอีกหนึ่ง สี่สิบห้านะคะสี่สิบห้าส่วนเดิมคือส่วนสิบเอ็ดบวกอ่ะไม่ใช่บวกไม่ใช่บวกไม่ใช่การบวกเป็นการคูณนะคะคูณด้วย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกอีกหนึ่ง ยี่สิบสอง นะคะ ได้ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด อ่ะ เป็นเศษส่วนคูณเศษส่วน ก็เอาตัวเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะ สี่สิบห้า คูณ ยี่สิบสอง ส่วนด้วย สิบเอ็ด คูณ เจ็ด นะคะ ดูนะ นี่เลข double มาละ เอาแม่ สิบเอ็ด หารเลยลูก เลข double มาแล้ว สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง นะคะ แล้ว เจ็ด กับ สี่สิบห้า เนี่ย เอาแม่อะไรหารได้ไหม ไม่น่าจะมีเนาะ ใช่ไหม อ่า ตัดทอนไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดนะคะ ไม่ต้องตัดก็เอาจับคูณเลยลูก สี่สิบห้า คูณสอง ได้เท่าไหร่ สี่สิบห้า คูณสอง ได้ เก้าสิบ นะคะ อ่า ตั้งคูณดูนะ ได้ เก้าสิบ นะคะ ต่อไป หนึ่ง คูณเจ็ด ก็จะได้ เจ็ด ได้ เก้าสิบ ส่วนเจ็ด เก้าสิบ ส่วนเจ็ด เป็นเศษเกิน เศษเกินต้องทำให้สุภาพหน่อย ทำให้มันเป็นคละหน่อย <laughs> นะคะ นะคะ อ้าว เศษเกินทำเป็นจำนวนคละก็เอา เก้าสิบ หารด้วยเจ็ดลูก อ่ะ ตั้งหารค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เกินก็ เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เศษอะไรลูก สิบสอง เศษหก นะคะ ได้ สิบสอง เศษหก นะ ได้ สิบสอง เศษหก ส่วนเดิมคือส่วนเจ็ดค่ะ อ่ะ ตอบ สิบสอง เศษหก ส่วนเจ็ด อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเป็นจำนวนนับคูณกับจำนวนคละ ฉะนั้นเราต้องแปลงคละเป็นเกินก่อนเนาะ อ่ะ สอง เศษหนึ่ง ส่วนสามสิบ ล่างคูณข้างบวกบนนะคะ สามสิบ คูณสอง บวกอีกหนึ่ง ส่วนด้วยสามสิบ สามสิบ คูณสอง ได้หกสิบ หกสิบ บวกอีกหนึ่งได้หกสิบเอ็ด ส่วนสามสิบ นะคะ ได้หกสิบเอ็ด ส่วนสามสิบ นะ อ่ะ ด้านซ้ายเหมือนเดิมลูก สี่สิบแปด คูณกับหกสิบเอ็ด ส่วนสามสิบ จำนวนนับคูณกับเศษส่วนให้เอาจำนวนนับเนี่ยคูณกับตัวเศษข้างบนนะคะ ก็เป็น สี่สิบแปด คูณหกสิบเอ็ด ส่วนสามสิบ ตัดทอนได้ไหม อ่า ฝั่งนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้เป็นเลขคู่อะลูก เอาแม่สองก็ได้นะ แม่สอง แม่สาม อ่า ครูเอาแม่สามเลยดีกว่า สาม หนึ่ง สาม เศษอีกหนึ่งจะได้สี่ สามอะไรได้สิบแปด สาม หก สิบแปด นะคะ ด้านล่าง สามสิบ เป็นสามสิบ สิบ กับสิบหก เด็กๆสังเกตสิ เป็นเลขคู่ลูก เอาแม่สองตัดทอนอีกค่ะ แม่ตัดทอนต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ สอง แปด สิบหก สอง ห้า สิบ ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ข้างบนเหลือ แปด คูณหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด คูณแปด แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่สิบแปด ได้ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ เท่ากับตรงนี้ดีกว่า สี่แปดแปด ส่วน เอาใหม่นะ ตรงนี้ตัดทอนกันแล้วเหลือแปดคูณหกสิบเอ็ดนะคะ ได้สี่ร้อยแปดสิบแปด ตัวส่วนข้างล่างตัดทอนตัวสุดท้ายเหลือเลขห้านะ เลขห้านะคะ เป็นเศษอะไรลูก เศษอะไร เศษเกินนะคะ เศษเกินทำเป็นจำนวนคละ เราก็เอาสี่แปดแปดหารด้วยห้าลูก สี่แปดแปดหารด้วยห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เศษสาม ห้าคูณอะไรได้สามสิบแปด ห้าเจ็ดสามสิบห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดเศษสาม ได้เก้าสิบเจ็ดเศษสามนะคะ ได้เก้าสิบเจ็ดเศษสามส่วนห้า บางคนบอกผมคิดไม่เหมือนครูแต่ตอนคำตอบอะผมตอบเก้าสิบเจ็ดเศษสามส่วนห้าเหมือนกัน ผมถูกไหมครับ หนูถูกไหมคะนะคะ ถ้าหนูตัดทอนแบบอื่นแล้วหนูหารไปหารมาแล้ว คำตอบเท่าคุณครูแสดงว่าหนูคิดถูกค่ะ คณิตศาสตร์คิดได้หลายแบบนะคะ แต่ขอให้มันตรงตามหลักการคิดนะ อ่ะ ข้อห้าตอบเก้าสิบเจ็ดเศษสามส่วนห้า ต่อไปข้อที่หกลูก ข้อที่หกเป็นจำนวนคละคูณกับเศษส่วนนะคะ วิธีทำเจ็ดส่วน อ่ะไม่ใช่ อ๋อใช่ละใช่ละ อ๋อวันนี้นอนดึก สามเศษเจ็ดส่วนแปดคูณกับแปดส่วนสามสิบเอ็ด เท่ากับแปลงคะเป็นเกิน สามเศษเจ็ดส่วนแปดก็เท่ากับร่างคูณข้างบวกบนส่วนแปด แปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะ อ่า สามสิบเอ็ดส่วนแปดคูณด้วยแปดส่วนสามสิบเอ็ด อ้อ ข้อนี้แลดูเหมือนง่าย เศษส่วนคูณเศษส่วน สาม ก็เอาตัวเศษคูณเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนเนาะ สามเอ็ดคูณแปดส่วนด้วยแปดคูณสามสิบเอ็ด แลดูเหมือนง่ายลูกดูสิ เลขมันเหมือนกันแบบเนี้ย นี่ นี่ เอาแม่สามสิบเอ็ดหารเลยค่ะ สามเอ็ดหนึ่งสามเอ็ด สามเอ็ดหนึ่งสามเอ็ด อ่ะ ต่อไป นี่ นี่ เอาเลขอะไรหาร เอาเลขแปดหารเลยค่ะ แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด ข้างบนก็หนึ่งคูณหนึ่ง ข้างล่างก็หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ข้อนี้ตอบหนึ่งค่ะ เอามาตอบไกลๆหน่อย เท่ากับหนึ่งอ่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ด้านล่างนะคะ เขาถามว่าวิธีหาผลคูณต่อไปนี้ถูกหรือว่าผิด อ่ะ มีถูกหรือว่าผิด ถ้าผิด ผิดเพราะอะไร แก้ไขให้ถูกด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูโจทย์นะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นจำนวนคละคูณกับเศษเกินนะ เขาก็เอาเลขมาตัดทอนกันเลยลูก สี่ ตรงนี้เอาสี่หารเนาะ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหก ตรงนี้ก็เอาห้าหารค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า เสร็จปุ๊บข้างบนเหลือห้า ข้างล่างเหลือสี่ สามเก็บไว้ก็เป็นสามคูณกับห้าส่วนสี่ สาม ห้า สิบห้าส่วนสี่ เป็นเศษเกินแปลงเป็นคละแบบเนี้ย มันผิดตั้งแต่บรรทัดแรกแล้ว บรรทัดแรกเราต้องแปลงคะเป็นอะไรก่อนคะ แปลงคะเป็นเกินก่อน แต่อันนี้เขาแปลงไหมลูก ปืบปืบผิดบรรทัดนี้แล้วจ้ะ อ่ะ ผิด เพราะนำเศษส่วนมาคูณกันเลยโดยไม่ได้ทำจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน แก้ไขให้ถูกต้องดังนี้ อ่า จะคูณให้ดู เราทำคละเป็นเกินก่อน ล่างคูณข้างบวกบน สาม ห้า สิบห้า สิบห้า บวกสี่ เป็นสิบเก้า สิบเก้า ส่วนห้า คูณด้วยยี่สิบห้า ส่วนสิบหก อ่า เด็กๆดูนะ เป็นเศษส่วนคูณกันแล้ว เราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ สิบเก้า คูณยี่สิบห้า ส่วนด้วยห้า คูณสิบหก ครูเอาแม่ แม่อะไร อืม ห้ากับยี่สิบห้า แม่ห้าสิเนาะ ห้าหนึ่งห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ต่อไป สิบเก้ากับสิบหกเนี่ย ไม่มีแม่อะไรตัดทอนได้แล้ว เราก็เอาสิบเก้าคูณห้าลูก เหลือสิบเก้าคูณห้า ก็เอาสิบเก้าคูณห้าค่ะ ห้าเก้าสี่สิบห้า คูณหน้าสี่ ห้าหนึ่งห้า อ่ะ ได้เก้าสิบห้านะคะ เท่ากับ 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 เท่ากับเก้าสิบห้า ส่วนข้างล่างเป็นส่วนสิบหก เก้าสิบห้า ส่วนสิบหก ทำเป็นจำนวนคละ ตอบไม่พอไม่ตอบแล้วนะ อ่ะ มาแปลงเป็นจำนวนคละต่อ เก้าสิบห้า หารด้วยสิบหก สิบหก คูณห้าไหม สิบหก คูณห้า แปดสิบ นะคะ คูณห้าได้แปดสิบ ได้เศษ แปดสิบ นับอีกเท่าไหร่จะได้เก้าสิบห้า นับอีกสิบห้า ใช่ไหมคะ ได้ห้าเศษสิบห้าส่วนสิบหกลูก ห้าเศษสิบห้าส่วนสิบหก นะคะ อ่า แก้ไขได้เท่านี้ เห็นไหม ผิดตั้งแต่บรรทัดนี้ค่ะ นี่ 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 เราต้องแปลงคละเป็นเกิน แต่เขาไม่ทำเลย เขาตัดทอนเลยไม่ได้นะคะ ผิดนะคะ อ่ะ ผิดเพราะนำเศษส่วนมาคูณกันโดยไม่ได้ทำจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ นี่เขาแก้ไขให้ถูกแล้วนะ อ่ะ มันมีสองข้อใช่ไหมลูก อ่ะ ข้อสอง ข้อสองโจทย์แบบนี้ค่ะ สี่คูณกับสามเศษเจ็ดส่วนแปด เขาก็เอาสี่คูณสามได้สิบสอง แล้วก็เศษส่วนเดิมตอบ ก็ผิดนะคะ บอกแล้วถ้าเป็นจำนวนคละต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อนนะ ผิดนะคะ เนี่ย เราต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อน อ่ะ มาดู เราแก้ไขให้ถูกต้องโดย สี่คูณ อ่ะ แปลงคะเป็นเกินค่ะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกเจ็ด ได้เป็น สามสิบเอ็ด ส่วนแปด จับตัวนี้คูณกัน สี่คูณสามสิบเอ็ดส่วนแปด ตัดทอนได้นะ ครูเห็นสี่กับแปดเนี่ย เอาแม่สี่ตัดทอน สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด นะคะ ข้างบนเหลือสามสิบเอ็ด ข้างล่างเหลือสอง เป็นเศษเกินลูก เศษเกิน ทำเป็นจำนวนคละ สามสิบเอ็ด หารด้วยสอง สองหนึ่งสอง สองห้าสิบ เศษหนึ่ง ได้สิบห้าเศษหนึ่ง สิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ตอบสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง เนี่ยผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยต้องแปลงคะเป็นเกินก่อนเสมอถึงจะคูณกันได้นะ